ต่อข้อ 34 ค่ะ โจทย์ถามว่า ถ้าเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 ทำงานบกพร่อง จะเกิดความผิดปกติในเรื่องใด และสมองส่วนใดทำหน้าที่รับความรู้สึกนี้ ช้อยข้อ 1 การทรงตัว cerebellum ข้อ 2 การทรงตัว cerebrum ข้อ 3 การรับรส cerebellum ข้อ 4 การรับรส cerebrum และข้อ 5 ข้อ 1 และข้อ 4 ถูก ทีนี้ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 อันนี้ก็โจทย์จำเนาะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เกี่ยวกับ อันนี้มันเป็น facial nerve อะก็คือเกี่ยวกับsensory บนหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีแบ่งได้เป็น 2 อันก็คือ sensory รับรส แล้วก็มี motor ก็คือสั่งการเนาะ สั่งการก็คือจะเป็น หลั่งน้ำลาย เกี่ยวข้องกับการหลั่งน้ำลาย แล้วก็ facial expression ก็คือแบบ การขยับหน้าแสดงสีหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วสมองส่วนใดที่ทำหน้าที่รับความรู้สึก เขาถามถึงความรู้สึก ก็คือเกี่ยวกับการรับรสใช่ไหม สมองส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรสคือ cerebrum อันนี้จำล้วนๆเลยอะเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบอะไรเอ่ย ตอบ cerebrum รับรสข้อ 4 เนาะ cerebellum เนี่ยมันควบคุม การทรงตัว ซึ่งจะต้องคู่กับเส้นที่ เส้นประสาทคู่ที่ 8 เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการทรงตัวเนาะ เกี่ยวข้องกับ cochlea ที่แบบอยู่ในหูอ่ะที่แบบมีของเหลวอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับการทรงตัวเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 34 ตอบข้อ 4 นะคะ การรับรส แล้วก็ cerebrum ทีนี้เรามาทวนกันหน่อยดีกว่าว่า เส้นประสาท สมอง กับเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ย มีชนิดอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะ มาเลย CN คือ CN คืออะไร รู้ไหม ย่อมาจากอะไร Cranial nerve ก็คือ สมองเนาะ มี 12 คู่ ถ้า SN คือ spinal nerve ก็คือไขสันหลัง 31 คู่ โอเค ทีนี้ มาดูกัน หน้าที่ ชนิด แล้วก็เส้นประสาทเนาะCN 1 CN 1 จะเป็น sensory neuron เนาะ ก็คือเกี่ยวข้องกับการรับความรู้สึก CN 2 ด้วย แล้วก็ CN 3 CN 4 CN 5 เนาะ CN 1 sensory รับกลิ่น จากจมูก CN 2 ก็ sensory เหมือนกัน sensory รับภาพ จาก เรตินา CN 3 CN 3 เป็นมอเตอร์และมอเตอร์ก็คือสั่งการเนาะ สั่งการให้กรอกตา สั่งการ ให้กรอก ตา CN 4 ก็เป็นมอเตอร์เหมือนกัน มอเตอร์ทำหน้าที่ เดียวกันเลย สั่งการ ให้กรอก ตา อันต่อไป CN 5 เป็น mix mix ก็คือ รับ ความรู้สึก จากศีรษะ รวมถึง สั่งการกล้ามเนื้อให้เคี้ยว mix ก็คือทั้ง sensory และมอเตอร์เนาะ ให้ เคี้ยวอาหาร โอเค มองเห็นเนาะ 5 อันแล้ว จดไว้หน่อยนะคะ อันนี้ ต่อไปเลย ต่อไปเป็น CN6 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 เป็นมอเตอร์ สั่งการให้กรอกตามเหมือนกัน ต่อไปเป็น CN7 CN7 เป็น mix เนาะ mix CN7 เป็น mix ทำหน้าที่ รับรส อันนี้คือข้อที่โจทย์ถามเลยใช่ไหม รับรสที่ลิ้น รวมถึง ใช้แสดงสีหน้า อันนี้เป็นมอเตอร์เนาะ แล้วก็ สั่งต่อมน้ำลายให้หลั่งน้ำลายด้วย CN8 CN8 เป็น sensory CN8 เป็น sensory รับเสียงและการทรงตัวจากหู แล้วสมองส่วนไหนที่เกี่ยวกับการทรงตัวเอ่ย เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเอง อะไร cerebellum เนาะ แต่ cerebrum เนี่ยเกี่ยวกับการรับรสใช่ไหม ต่อไป 9 9 เป็น mix 9 เป็น mix ทำหน้าที่รับรสที่ลิ้นเหมือนกัน ไม่ต้องเขียนที่ลิ้นแล้วกันเนาะ รับรสยังไงก็รู้ว่าลิ้นเนาะ แล้วก็ สั่ง คอหอย แล้วก็ต่อมน้ำลายด้วย 10 10ทำอะไร 10 ก็เป็น mix เหมือนกัน mix อันนี้ 10 เนาะ รับรสแต่จะเป็นที่โคนลิ้นเนาะ ไม่ใช่ที่ลิ้น แล้วก็ความรู้สึกจากช่องอกช่องท้องด้วย ความรู้สึก จาก ช่องอกและก็ช่องท้อง ยังไม่หมด ยังมีอีกคือ สั่งการคอหอยช่องอกช่องท้อง สั่งการคอ หอย ช่องอก ช่องท้องด้วย10ทำเยอะแยะไปหมดเลย ต่อไป11 11เป็นมอเตอร์11เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ทำอะไร สั่งการคอหอยและกล้ามเนื้อยกไหล่ สั่งการ คอหอย และ กล้ามเนื้อ ยกไหล่ ต่อไปก็12 12ก็เป็นมอเตอร์เหมือนกัน12ทำหน้าที่ สั่งการกล้ามเนื้อที่ลิ้น แบบสั่งให้ลิ้นขยับเนาะ เวลาเราพูดลิ้นก็ต้องขยับใช่ไหม โอเค แล้ว spinal nerve ล่ะ spinal nerve ทุกอัน เป็น mix ทำหน้าที่ รับ ความรู้สึก บวก สั่งการ แขนขาลำตัว แขนขา ลำตัว โอเค อันนี้ก็จบเนาะ ข้ออะไรเอ่ย ข้อ34เนาะ เฉลยก็ เป็นรับรสโดย cerebrum เกี่ยวข้องกับ cerebrum เนาะ ส่วนอันนี้ก็อย่าลืมไปจำมานะคะ จำอันนี้ด้วย เดี๋ยวพี่บอกอันที่เด่นๆที่ควรจำดีกว่า จะได้ไม่ต้องจำหมดเนาะ แต่จริงๆก็เกือบหมดอะ <laughs> อันนี้ควรจำก็เดี๋ยวติ๊กสีฟ้าให้ มี1 2 8 1 2 8 7 9 7 9 3 4 6 10ด้วย แล้วก็11จริงๆก็เกือบหมดอะ <laughs> จริงๆจำหมดเลยก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าอยาก play safe เนาะ เผื่อข้อสอบเขาออก ก็ไม่เยอะหรอก อ่านวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็จำได้เนาะ โอเคค่ะ ข้อ34จบเนาะ